จากการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ก่อให้เกิดผลกระทบทางจิตใจและสังคมต่อประชาชน จึงดำเนินมาตรการดูแลภาวะวิกฤตสุขภาพจิต เพื่อให้การดูแลช่วยเหลือทางจิตใจได้ทันเวลา ซึ่งสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประเทศไทยเริ่มคลี่คลายลง แต่ประชาชนบางส่วนยังคงได้รับผลกระทบหลังจากการแพร่ระบาด จึงจำเป็นต้องเข้าไปดูแลช่วยเหลือจิตใจ สร้างกำลังใจ สร้างความเข้มแข็งของผู้ได้รับผลกระทบ ที่เกิดความเครียด อาจนำไปสู่การแก้ไขปัญหาแบบผิดๆ ศูนย์สุขภาพจิตที่ สอง พิษณุโลก จึงได้เร่งทำงานอย่างหนัก เพื่อชีวิตความเป็นอยู่ของผู้ได้รับผลกระทบ ให้ครอบคลุมเขตรับผิดชอบทั้ง ห้า จังหวัด ประกอบด้วย จังหวัดพิษณุโลก เพชรบูรณ์ สุโขทัย ตาก และอุตรดิตถ์ เพื่อให้ประชาชนสุขภาพจิตดี และมีความสุขจึงดำเนินกิจกรรมที่ส่งเสริมให้คนในชุมชน ร่วมมือกันในการเผชิญกับปัญหาหรือวิกฤตต่างๆ ร่วมใจกัน จัดการ ป้องกัน แก้ไขปัญหาจนสามารถก้าวข้ามปัญหาไปได้ อีกทั้งยังสามารถทำให้ชุมชน ฟื้นตัวกลับสู่สภาวะปกติ โดยใช้การสร้างวัคซีนใจ จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นอีกหนึ่งพื้นที่เป้าหมายในการพัฒนาฟื้นฟูจิตใจ เป็นต้นแบบของการสร้างชุมชนเข้มแข็ง ทั้งสุขภาพใจ สุขภาพกายของเทศบาลตำบลจริม อำเภอท่าปลา ที่ชุมชนสามัคคี ร่วมกันป้องกันการระบาดของโคโรนาไวรัสโควิด สิบเก้า โดยดำเนินการตามหลักวัคซีนใจคือ วัคซีนที่หนึ่ง สร้างชุมชนที่รู้สึกปลอดภัย ตามมาตรการการเว้นระยะห่าง จัดพื้นที่สาธารณะให้สะอาดและปลอดภัยจัดพื้นที่คุ้มครองและกักตัว สิบสี่ วัน สำหรับกลุ่มเสี่ยงที่มาจากต่างประเทศ หรือมาจากพื้นที่เสี่ยง ทั้งงดจัดงานสังสรรค์ รวมกลุ่ม หรือพิธีกรรมทางศาสนา เน้นใส่หน้ากากอนามัย และบริการจุดล้างมือ เจลแอลกอฮอล์ หรือจุดตรวจวัดไข้ ทั้งการสื่อสารให้ความรู้ การดูแล ป้องกันตัวเอง และผู้อื่น พร้อมจัดสถานบริการที่สามารถให้คำปรึกษาของประชาชน ทั้งสุขภาพกาย และสุขภาพใจวัคซีนที่สอง สร้างชุมชนที่รู้สึกสงบ เน้นการสื่อสารข้อมูลที่ถูกต้อง ชัดเจน สม่ำเสมอ จากกระทรวงสาธารณสุข ผ่านวิทยุชุมชน หอกระจายข่าว เป็นประจำทุกวัน ทั้งยังสื่อสารผ่านผู้นำ อสม และเอกสารแผ่นพับ จัดเจ้าหน้าที่รพสต อสม หรืออาสาสมัครเยี่ยมบ้าน พร้อมจัดการอารมณ์ผ่อนคลายความเครียด หรือความกังวล โดยใช้เทคโนโลยีสื่อสารของชุมชน เช่น ไลน์ และ เฟซบุ๊ก วัคซีนที่สาม สร้างชุมชนที่รู้สึกมีความหวัง ดำเนินการฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานและบริการในชุมชนให้กลับมาตามปกติภายใต้ความปลอดภัย โดยจัดให้มีบริการสาธารณะ บริการสาธารณสุข หรือระบบขนส่งสาธารณะ พร้อมจัดบริการรถขายอาหารเคลื่อนที่เมื่อตลาดสดถูกปิด ทั้งนี้จัดให้มีสวัสดิการสร้างรายได้ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบอาทิมีกองทุนหมู่บ้าน หรือขอความช่วยเหลือกับธนาคาร อนุมัติกู้ยืมเงินสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบ หรือการพักชำระหนี้ ส่งเสริมการสร้างรายได้อื่นๆ พร้อมแบ่งปันประสบการณ์ สร้างความหวัง โดยนำผู้ที่หายป่วยมาบอกเล่าประสบการณ์ และแสดงให้เห็นการฟื้นฟูทั้งร่างกาย จิตใจ ชื่นชมฮีโร่ของครอบครัว ชุมชน เช่น แพทย์ พยาบาล หรือผู้ป่วยที่หายแล้ว วัคซีนที่ สี่ สร้างชุมชนที่เข้าใจให้โอกาส โดยการสร้างความเข้าใจและเห็นใจ ไม่อคติ ไม่รังเกียจ สร้างความมั่นใจ ความเข้าใจให้กับชุมชน ช่วยกันให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ พร้อมให้โอกาสผู้ที่หายป่วย หรือถูกกักตัวกลับมาดำเนินชีวิตตามปกติ
การดูแลในเรื่องของสุขภาพใจนะครับ ตัวนี้เราก็ต้องให้ในเรื่องของให้กำลังใจครับให้กำลังใจคนที่ กลับมาจากต่างจังหวัดบางทีโดนอาจจะโดนกักบริเวณโดนอะไรต่างๆนะครับ เราต้องให้คล้ายๆให้ความอบอุ่นกับเขานะครับ ให้ความอบอุ่นก็คือในเรื่องของการไปพบปะพูดคุยนะครับ ให้ไปดูแลโดยให้ทางอสมผู้นำนะครับ ในส่วนของเทศบาลเองเราก็มีของนะครับของคือพวกถุงยังชีพอะไรต่างๆมีข้าวมีอาหารอะไรต่างๆเข้าไปเยี่ยมครับโดยเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยออกไปให้ความรู้ออกไปเยี่ยมเยียนกลุ่มที่มีปัญหาก็คือในเรื่องของกลุ่มที่ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้แหละที่ที่เราเข้าไปดูแลในเรื่องเรื่องของจิตใจครับ
ส่วนการดำเนินมาตรการสองใช้ในชุมชนคือ หนึ่ง ใช้ศักยภาพชุมชน ร่วมกันจัดทำแผนงานช่วยแก้ปัญหา พร้อมระดมทรัพยากร และสร้างเครือข่ายทั้งภายในและภายนอกชุมชน เพื่อบริหารจัดการทรัพยากรที่สำคัญต่อการช่วยเหลือคนในชุมชน และจัดระบบจิตอาสาช่วยเหลือผู้ที่สุขภาพกายใจย่ำแย่ สอง ใช้สายสัมพันธ์ในชุมชนโดยผู้นำชุมชนที่เข้มแข็ง สื่อสาร และให้กำลังใจคนในชุมชน มีปราชญ์ชาวบ้าน แกนนำหรือจิตอาสาให้ความรู้ที่ถูกต้องอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมให้เพื่อนบ้านช่วยกันดูแล และไม่แสดงความรังเกียจ และร่วมกันดูแลครอบครัวให้เกื้อกูลซึ่งกันและกัน
ช่วงที่ผ่านมานะครับทางอำเภอเราทั้งพื้นที่ท้องถิ่นท้องที่นะครับได้ดำเนินการควบคุมโรคได้เป็นอย่างดี แต่อย่าได้ชะล่าใจเนื่องจากว่าในเรื่องของการระบาดเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยในระดับประเทศนะครับในระดับต่างประเทศนะครับยังมีอุบัติการณ์ที่พบผู้ป่วยอยู่นะครับซึ่งเราต้องมีมาตรการในการเฝ้าระวังเพื่อดำเนินการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ได้อย่างยั่งยืนตลอดไปครับ
สร้างชุมชนเข้มแข็ง สร้างสุขภาพกายใจให้มีความสุขอย่างยั่งยืน ด้วยวัคซีนรักษาใจ ปลอดภัยทั้งชุมชน